กราบเรียนท่านประธาน ท่านวิทยากร ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏในการจัดการประชุม Rajabhat Dataset Workshop ครั้งที่สองค่ะ
ด้วยนะครับ ตามที่คณะกรรมการพัฒนากลุ่มข้อมูล มหาวิทยาลัยราชภัฏหรือราชภัฏ Dataset เนี่ยได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งที่หนึ่งมาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ณ บัดนี้ก็คือการยุทธศาสตร์ในการเข้าสนับสนุนชุมชนต่างๆในพื้นที่ในการนี้นะครับ การจัดการอบรมครั้งนี้มีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เข้าร่วมทั้งหมดจำนวนถึง สามสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับรัตติพงศ์พุทธเจริญนะครับ Senior Manager System Engineer จากบริษัท Fortinet นะครับ นอกจากนี้
ผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการราชภัฏ
ฐานะของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ การจัดการข้อมูลสารสนเทศคณาจารย์ ที่เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ Rajabhat Dataset Workshop ครั้งที่สอง วันนี้ผมมาในสองบทบาทนะครับ บทบาทที่หนึ่งก็มาแทนท่านประธานทปอนะครับพอดีท่านติดภารกิจก็เลยมอบให้ผมในฐานะที่เป็นรองประธานทปอเขตภาคกลางตอนบนนะฮะมาทำหน้าที่แทนอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ย มันควรประกอบด้วยชุดข้อมูล
หนึ่งสองสาม แป๊บนะครับ ขาวไปหน่อย
เรื่องของการที่จะปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาประชุมปฏิบัติการกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็เน้นเรื่องการจัดการข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลที่เป็นข้อมูลการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเรา ขณะนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องนำข้อมูลที่เราลงไปทำงานทั้งข้อมูลชุมชนนะครับ ข้อมูลการปฏิบัติงานเอามาจัดระบบเพื่อที่จะได้ทำให้เราสามารถที่จะประมวลผลเป็นสารสนเทศ เพื่อที่จะใช้ในการวินิจฉัยสั่งการของรัฐบาล หรือว่าในการแก้ไขปัญหาการทำงานของเรา เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยงานต่างๆเนี่ยก็ขับเคลื่อนมาค่อนข้างเยอะ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการมอนิเตอร์ มีการติดตาม